รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ มาลุยกันต่อนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วเราค้างเอาไว้นะครับผมกับคู่ต่อสู้คนต่อไปของน้องเอ๋ยคุณบลอสซัมดูดาวินชีมานานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
นานแล้วนะครับอยู่บ้านมันง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ อืม <laughs> บางข้อค่ะบางข้อ
<laughs> มาอยู่ตรงนี้แล้วโอกาสเป็นของคุณแล้วต้องทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
ส่วนเอ๋ยเองรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้รู้สึกว่าดาวินชีเนี่ยเหมือนเป็นบ้านของคุณหรือยัง
รู้สึกเป็นบ้านแล้วค่ะ
<laughs> รู้สึกเป็นบ้านแล้วนะสบายๆแล้ว เราคิดว่าจะมีสักคนหนึ่งที่จะมาปราบเราได้ไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเธอจะส่งกลับไปอีกกี่คน มาครับใส่กันไปคนละหมื่นครับและสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับดาวินชีขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ ทีมสตีล เอ้ยครับ
ยืนกรานค่ะ
ยืนกราน ถูกต้องครับผม ภาพแรกคือภาพของยานอวกาศหรือยานนั่นเองนะครับแล้วก็ภาพที่สองก็คือภาพของการกลืนยานกลืนยืนกรานออกเสียงให้ชัดยืนกราน 12,000 ต่อ 8,000 ครับ 12,000 อยู่ที่แชมป์ของเรา คุณบลอสซัมยังมีอีก 8,000 สู้เท่าไหร่ครับ
2,000ค่ะ
2,000 ครับมาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง และแน่นอนครับถ้าได้ 4,000 นี้กลับมาเสมอกันที่ 10,000 เริ่มกันใหม่ 4,000 ตรงกลางครับดาวินชีขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ใยแมงมุมเอาหน้าถูคอ ใยแมงมุมเอาหน้าถูคอ
เว็บไซต์ค่ะ
เว็บไซต์ถูกต้องครับผม ใยแมงมุมนะฮะก็คือ spider web หรือเว็บเฉยๆนะครับผมสำหรับตัวใยนะฮะและเอาหน้าถูคอต้องหน้าถูคอเลยนะ
ใส่ โถ
ครับผมนะถ้าเกิดแบบว่า love scene เขาก็เรียกว่าการไซ
ค่ะ
นะครับ เว็บไซต์ เสมอกันที่ 10,000 ครับ ดูมีความมั่นใจด้วยไม่ค่อยตื่นเต้น
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนะแบบนี้แหละมันจะทำให้เอ๋ยลงหนัก
อุ้ยอุ้ยอย่าไปท้าทายเขานะคนนี้
ๆสู้หนักๆหรือเปล่าเสมอกันที่ 10,000 ครับสบายๆชิลๆเหมือนเริ่มใหม่นะฮะหายใจลึกๆกันได้อีกครั้ง ยาวๆกันไปเอ๋ยครับสู้เท่าไหร่ครับ
2,000ค่ะ
2,000 มาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ10 วินาที2 1
ไม่ได้เลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่มีใครใช้สิทธิ์ด้วยในพื้นที่สตีลตรงนี้
ไม่น่าเชื่อจริงๆครับน้องเชียร์ครับเพราะว่าภาพแรกเนี่ยนะฮะเป็นภาพบริกรรมของการกิน หรือที่เราเรียกกันอีกคำแบบสุภาพสุภาพก็คือ
ทาน
ทาน ภาพที่สองเขากำลัง
กลาง
กาง ทานกลาง
ทาง
ทางการ Davinci ขอคืน 4,000
ก็โดนสับขาหลอกมาเยอะ
กลายเป็นเดี๋ยวนี้นี่ ง่ายๆเนี่ยไม่ได้กันเลยนะ
บางทีอาจจะได้นะแต่แบบใช่หรอ
มันไม่ใช่เหรอมันมีแค่มันแค่นี้เองเหรอ
ไม่น่าจะง่ายอย่างนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ฮะ
แต่มันอย่างเงี้ยแหละครับผมไม่เป็นไรนะฮะเสียให้ Davinci 4,000 ก็ยังเหลืออีกตั้งคนละ 8,000 ลงกันมาครับคนละ 2,000 ตรงกลางอีกครั้ง 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสเสียงมาครับ 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
มณีแดง ชุบแป้งทอด มณีแดง ชุบแป้งทอด
เบอร์10ครับ
มาแล้วค่ะ
และเอ๋ยก็มาตามมาติดๆตอบว่า
ทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบถูกต้องครับ
โอ้โห
และก็เป็นการที่ต้องส่ายหน้ารอบที่2นะครับสำหรับวันนี้
หลายครั้งมากที่เขากดได้แล้วก็ กดปุ๊บเอ๋ยก็จะทับปั๊บอย่างนี้ทุกครั้งเลยค่ะ
นะฮะ มณีแดงก็คือทับทิมนะฮะชุบแป้งทอดกรอบแน่นอน
ค่ะ โอ้โห ราคาสูงน่าดูมณีแดงชุบแป้งทอด
มณีแดงชุบแป้งทอด
ค่ะ
กลับมาครับตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรานะฮะเอ๋ยนะครับกลับมาเท่าทุนที่ 10,000 ในขณะที่คุณบลอสซัมมีอยู่ 6,000 มีความแตกต่างและห่างกัน 4,000 สู้เท่าไหร่ครับ
2,000 ค่ะ
2,000 มาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง และก็เป็นโอกาสตีเสมออีกครั้งหนึ่ง 4,000 ถ้าดึงกลับไปได้กลับมาเสมอที่ 8,000 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ เบอร์ 10ทีมสตีลกดอีกแล้วเขาไม่ยอมแพ้จริงๆ
คนเดิมเลยค่ะ
แล้วเอ๋ยก็มาครับผมตอบว่า
สอบถาม
สอบถาม ถูกต้องครับผม คุณบลอสซัมกำลังมองจออยู่ว่ามันจะสอบถามได้อย่างไรก็เพราะว่า
สาม
ภาพแรกเป็นภาพของ
ถอถุงแล้วก็อบ
3 ถุง
ค่ะ
เอาถอถุงตั้งไว้แล้วประกบกับคำว่าอบจากการอบในภาพสุดท้าย อบกลายเป็นถอบไม่มีความหมายนะฮะ
ค่ะ
ครับผม3ถอบผวนกับสอบถาม 12,000 ต่อ 4,000 ครับ
เบอร์10ดิฉันเขายินดีกับคุณเอ๋ยด้วยการตอบได้ว่ากำหมัดอย่างเงี้ยแบบ นี่คือการชื่นชมอ่ะ
น้องได้เจอพี่แน่
อีกแล้วครับท่าน
นะฮะอีกแล้วครับท่าน 12,000 อยู่ที่แชมป์ครับ 4,000 อยู่ที่คุณบลอสซัม สู้เท่าไหร่
2,000 เหมือนเดิมค่ะ
นี
ยัง 2,000 อยู่นะ
่
ยัง
มา
เจ๋งมากคุณบอสซัมสู้ๆค่ะ
สุดๆ ต้องแบบนี้เพราะถ้าเกิดได้กลับไปมันจะตามขึ้นมาเร็ว 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ10 วินาทีเอ้ยครับ
บรอกโคลี่
บรอกโคลี ถูกต้อง
เดี๋ยวนะโคเขาเป็นชาวร็อกเหรอคะ
ถูกต้องครับผม
โอ้โหโคเป็นชาวร็อกก็มาเหรอคะเนี่ย
<laughs> ใช่แล้วภาพแรกนะฮะ น้องบี้ KPN นะฮะ
ค่ะ
และภาพที่สอง
โอ้โห
อย่างที่เชียร์ว่าโคเขาก็ร็อกได้
โอ้โห
มันอยู่ที่ใจถ้าใจเราร็อกอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น
อย่างนี้ก็ได้เหรอคะเนี่ย
ฮะบี้โคร็อก ผวนกับเป็นบรอกโคลียังได้ 14,000 ต่อ 2,000 ครับ คราวนี้ก็ต้องมาถาม น้องบลอสซัมแล้วว่า จะอย่างไรดี
หมดหน้าตักเลยค่ะ
สุดยอดค่ะ
หมดหน้าตัก
ค่ะ
มา ขอถามต่ออีกครั้งว่าหลายๆ ครั้งหลายๆคนก็มาแบบนี้พอถึง 2,000 สุดท้าย หมดหน้าตัก หมดเพื่อสู้ต่อหรือหมดเพราะถอดใจ
สู้ต่อค่ะเพราะว่าถ้าเราชนะเราก็จะได้กลับมาเยอะค่ะ
ถูกต้อง
นี่แหละนี่แหละ
ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้ถ้าได้ดึงได้กลับไปเดี๋ยวเอ๋ยแถมให้อีก 2,000
ขอบคุณค่ะพี่
<laughs> มา สู้ๆครับ 4,000 ตรงกลาง ดาวินชี่ขอ 2 พยางค์ มือที่โพเดียมตาที่จอหูเตรียมฟังครับผม 2 พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์ 4ค่ะทีมสติลค่ะ
10 วินาที แชมป์ครับ
ยอมรับ
ยอมรับ ยอมรับเธอจริงๆถูกต้องครับผม ภาพแรก ธงขาวการยอม ภาพที่สองง่ายๆเลยโยนบอลมาก็รับสิครับยอมรับ แชมป์สมัยที่ 43 พร้อมกับเงินสะสมอีก 16,000 บาทครับ และขอบคุณคุณบล็อกเซอร์มากๆนะครับขอบคุณครับ ไปอีก 16,000 แล้ว
คนต่อไปนี่เอาจริงแล้วนะเอาจริงมาประมาณ43คนละ ขอเอาจริงอีกสักคนหนึ่งนะคะ คนคนนี้เป็นใครรับรองว่าเด็ดแน่นอนนะคะแรนดอมเลยค่ะ นี่ เอาจริงแล้วบอกเลย
มาแล้วครับ
แค่ชื่อก็มึนแล้ว เอ๋ยโดนแน่ๆพร้อมไหมคะยาดอง
ครับพร้อมครับ
คุณกดหลายครั้งมากนะต่อไปนี้เป็นโอกาสของคุณเต็มที่นะคะ
ครับ
ปรบมือให้กับยาดองด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สนุกแน่นอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะครับผมน่าจะอยากรู้ที่มาที่ไป
<laughs>
ของชื่อคุณมากกว่า
ค่ะ
นะมากกว่าที่จะอยากรู้ว่าคุณทำงานอะไรอยู่
ครับ
ทำไมถึงยาดอง
ก็เป็นชื่อเล่นตั้งแต่กำเนิดเลยครับคุณพ่อคุณแม่ตั้งให้เลยครับ
ด้วยเหตุผลอะไรครับ
ก็ไม่เหมือนคนอื่นครับ
ไม่เหมือนคนอื่นดี
ครับ
ชื่อเก๋ดีนะ
เก๋มาก
ยาดอง
ไม่เคยเจอใครชื่อนี้มาก่อนเลยค่ะคุณยาดองมีพี่น้องไหมคะ
ครับมีครับมีน้องคนหนึ่ง
ชื่ออะไรบ้างคะ
ยาดมครับ
จริงปะ
จริงครับ
จริงเหรอ
ครับ
ผู้หญิงผู้ชายครับ
เป็นผู้ชายครับ
เป็นผู้ชาย
โอ้โห คุณอย่าบอกนะคะว่าชื่อคนสุดท้ายคุณจะเป็นยาถ่ายไม่เอานะคะ แต่ว่าน่ารักนะยาดองยาดมเหมือนแบบ
มีสองคน
นะฮะ
คล้องจองกันนะคะ
แล้วปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับคุณยาดอง
ปัจจุบันเป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ
ครับยังทำงานอยู่
ยังทำอยู่ครับ
ยังทำอยู่ถือว่าโชคดีมากๆช่วงนี้ก็ต้องสู้ๆกันหน่อยนะครับหลายๆคน พร้อมไหมครับคุณยาดองเที่ยวนี้กดยังไงมันเป็นสิทธิ์ของคุณคนเดียวไม่มีใครมาแย่งคุณได้ไม่ต้องรอด้วย ดีไหม
ดีครับ
เขาลงมาแล้วคนนี้เป็นยังไงบ้างฮะเอ๋ย
กลัวเลยค่ะ
กลัวเลย
จริง
เก่งไหม
เก่งมาก
เก่งมากไม่รู้ละว่าจะเป็นยังไงแต่ผมว่าเราเริ่มเลยดีกว่าดาวินciใส่ให้เลยครับคนละ
ค่ะ
10,000 และสู้กันมาครับคนละ 2,000 ตรง กลาง รหัสแรกครับ ดาวินciขอ4พยางค์4พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
บุตรธนพลนั่งข้างสนาม บุตรธนพลนั่งข้างสนาม
เบอร์8 ค่ะ
บุตรธนพลนั่งข้างสนาม
เบอร์ 8กดแล้วครับทีมสตีล คุณยาดองครับ
ลูกเสือสำรองครับ
ลูกเสือสำรองถูกต้องครับ
มาเนี่ย มาเลย
บุตรธนพลนะฮะธนพลก็คือพี่เสือธนพลนะครับถ้าเป็นบุตรธนพลก็ต้องเป็นลูกของพี่เสือหรือลูกเสือและนั่งอยู่ข้างสนามแน่นอนถ้าเป็นภาษาบอลก็ตัวสำรองล่ะนะฮะก็คือลูกเสือสำรองขึ้นนำก่อนครับ
ค่ะ
12,000 ต่อ 8,000 ครับ 8,000 ค่ะเอ๋ยที่เรามีอยู่สู้เท่าไหร่คะ
2,000ค่ะ
2,000 มาครับเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 2 พยางค์ 2 พยางค์ รหัสภาพมาครับ5 วินาทีครับ 3 2 1น่าเสียดายมากๆ
ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มีอะไร
ภาพแรกคือภาพของน้องไอซ์
ปีชาปะ
ค่ะ
ชื่อจริง
ปีชาปะ
ปรีชยา
ปีชา
ปรีชยาแต่ภาพที่สองบอกไม่เอาผู้หญิง ยกยอหญิงออกไปเท่านั้นเอง
ค่ะ
เหลือปรีชา
ค่ะ
บอกแล้ว อะไรที่คิดว่ามันใช่เหรอมันใช่ Davinci ขอคืน 4,000 ครับ เอ๋ยก็รู้แต่ว่าคิดว่าไม่น่าใช่หรือเปล่า
แต่จริงๆถ้าคิดว่าใช่ถ้าสองคนตรงหน้าใช้สิทธิ์ก่อนเลยนะคะอย่างน้อยก็ไม่กลับบ้านเนาะ
ไม่เคยไงไม่ค่อยจะพลาดเท่าไหร่ถ้าเกิดใช้สิทธิ์เอ๋ยลูกอยู่มา43สมัยแล้วถ้ากดแล้วเราตอบผิดเราก็ไม่ต้องกลับบ้านเราเป็นแชมป์เราไม่ใช่ทีมสตีลเราไม่ได้อยู่บนนั้นเราอยู่ตรงนี้โอเค เสียไปเลยซะงั้น
ค่ะ
อ้าวมาสู้กันใหม่ครับคนละ 2,000 ตรงกลาง รวมเป็น 4,000 และถ้าเกิดแชมป์ดึงกลับไปได้กลับมาตีเสมอกันที่ 8,000 แต่ถ้าพลาดแล้วคุณยาดองได้ไป เหนื่อยละ เพราะสำหรับถ้าเกิดเจอคู่ต่อสู้อย่างคุณยาดองที่แชมป์ยังบอกว่าน่ากลัวเนี่ย
ค่ะ
ต้องน่ากลัวจริงๆมาครับสมาธิครับ 4,000 ตรงกลางโอกาสตีเสมอของแชมป์ Davinci ขอ4พยางค์4พยางค์ รหัสภาพมาครับ นัดกับยายไว้ที่ไหนจำไม่ได้แล้ว ยาดองครับ
ลืมตาอ้าปากครับ
ลืมตา อ้าปาก ถูกต้องครับ
ไวมากๆเลยค่ะ
ไวจริงๆนัดกับยายไว้ที่ไหนจำไม่ได้แล้วลืม และภาพที่สอง ตาคนเดิม
ค่ะ
นะฮะตาแกอ้าปากอยู่ ลืมตาอ้าปากอย่างที่บอกไว้ 12,000 ต่อ 4,000 ครับคุณยาดองครับ
แต่เมื่อกี้แชมป์ของเราก็ไปพุ่งออกไปพร้อมๆกันแต่มันไม่ทันนิดเดียวเองค่ะ
ไม่ทันเพราะว่าคราวนี้ช่วงของคุณยาดองเขามาแบบ
โอ้ได้เปรียบมากเลย
ได้เปรียบ คุณยาดองมีอยู่ 12,000 แชมป์มีอยู่ 4,000 สู้เท่าไหร่ครับ
2,000 ค่ะ
2,000 มา รวมเป็น 4,000 ตรงกลาง แล้วถ้าเกิดคุณยาดองได้ไปหรือถ้าโชคร้ายหลุดไป ข้อหน้า โอกาสสุดท้ายของแชมป์ 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2พยางค์ รหัสภาพมาครับ
อุ้ย
ยาดองครับ
ขาหนีบครับ
ขาหนีบ ถูกต้องครับ
เฮ้ยเอาจริงๆครั้งนี้เอ๋ยออกตัวก่อนนะเมื่อกี้ แต่ช่วงแบบมันไม่ทันจริงๆอะค่ะ
ต้องไวกว่านี้จริงๆภาพแรกคือภาพของขอไข่ใส่สระอีข้างบนแต่ว่าบอใบไม้หนาก็เลยเป็นขออีบอขีบ หนา ขา หนีบ 14,000 ต่อ 2,000 ครับ
เป็นครั้งแรกที่เห็นการออกตัวก่อนแต่คนออกตัวทีหลังกดได้ก่อน
โอ้โหตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วเหลืออยู่ 2,000 เอ๋ยจะทำยังไง ผมก็ตอบแทนเธอไม่ได้
<laughs>
แต่ที่แน่ๆห้ามพลาดเด็ดขาดและเดี๋ยวเรามาเจอกันในครั้งต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ